ชีวิตคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ EP ที่ 34 ครับ สวยๆโดนใจเลยครับ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเมืองกำแพงเพชรครับ สวยๆคมๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักมันๆเก่าๆเลยครับ ลักล่อนๆเลยครับ เนื้อผงคุกลักครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินดำๆเลยครับ ดำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นปางลีลาเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ปางลีลาครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระมเหสวนครับ เนื้อชินตะกั่วครับ พิมพ์สองหน้าครับ เป็นพระกุครับ มีคาบกุด้วยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่ามันๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระกุครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่9ครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาครับ เนื้อชินตะกั่วครับเป็นพระกุครับ รายการที่10ครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักครับ น่าจะเป็นไม้ครับ ปิดตาไม้แกะครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่11ครับ เป็นพระหูยานเนื้อชินตะกั่วครับหลังลายผ้าครับ มีคราบกุด้วยครับ เนื้อชินตะกั่วออกสนิมแดงครับ เก่าสภาพใช้ครับ สวยงามเก่าเก่าอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่12ครับ เป็นพระสังกระจายเนื้อผงครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าเก่าแก่งแก่งเลยครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ รายการที่13ครับ เป็นหล่อโบราณปางนาคปกครับ เนื้อชินตะกั่วครับหลังลายผ้าครับ เป็นพระกุครับ ปางนาคปกพิมพ์สามเกอครับ รายการที่14ครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆมันๆเลยครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงงครับ ลำให้ควรหาครับ ร้องไห้มาหาหนูครับ ขอจูจุ๊บสักทีครับ รายการที่15ครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่16ครับ เป็นพระเนื้อดินครับกำแพงเปิดโลกครับเนื้อดินมันๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ พระเนื้อดินกำแพงเปิดโลกครับ รายการที่17ครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับหลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่18ครับ เป็นพระล่วงหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับหลังรางปืนครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับน่ามองน่าบูชาครับ รายการที่19ครับเป็นเหรียญร.5ครับ หลังรัชกาลครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่21ครับเป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินครับเนื้อแก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ ตัดช่อครับด้านล่างครับ เก่าโบราณครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระกำแพงครับ กำแพงตัดเก้าครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับเป็นพระกู่ครับ รายการที่ 26 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่ 28 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆเก่าๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ รายการที่30ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ พร้อมบูชาเลยครับ รายการที่31ครับ เป็นเต่าหล่อโบราณครับ ต่อเต่าหลังตุงครับ หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่32ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันยุ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่33ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่34ครับเป็นพระปิดตาครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่35ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่36ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ